เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย มาศึกษาธรรมะ หัวข้อที่ญาติโยมสนใจกันมาก ในเรื่องของความโลภและความไม่โลภ นะ ก็มีญาติโยมเข้าใจผิดกันก็เยอะ ไม่เข้าใจหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนา ทั้งที่คลุกคลีอยู่กับพระพุทธศาสนา แต่ว่าไม่ค่อยเข้าใจ นั่นก็คือเรื่องความโลภและไม่โลภ ความโลภนี้เป็นอย่างไร ความไม่โลภนี้เป็นอย่างไร ความโลภนี่คือการทุจริต ความไม่โลภคือการสุจริต ความโลภนั้นก็หมายความว่า ทรัพย์สินเงินทองของเรา ที่เราได้มานั้น เกิดจากการที่เราทุจริตมาลักขโมยจี้ปล้นค้าขายสิ่งที่ผิดกฎหมาย ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้เรียกว่าเป็นความโลภ นะเป็นความโลภ แต่ว่าถ้าเกิดว่านะ ความไม่โลภเป็นอย่างไร ความไม่โลภก็คือว่า เราได้ทรัพย์สินเงินทองทุกบาททุกสตางค์มา ด้วยนะ ความสามารถ นะ เราไม่ได้ไป นะ ฉกชิงวิ่งราวเราไม่ได้ไปลักขโมยจี้ปล้นใครหรือเราไม่ได้ไปโกงใครมา ที่เราได้มานะ จะเป็นหลักหมื่นล้าน แสนล้านล้านล้าน ถ้าเรา ได้มาโดยสุจริตนั้นไม่เป็นความโลภ นะไม่เป็นความโลภนะ แต่ถ้าว่าสิ่งไหนที่เราได้มาโดยทุจริต ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ต้องเงินเป็นล้าน บาทเดียว เราเห็นเขาวางไว้ เงินเขา เราไปหยิบเอา เราก็เป็นความโลภแล้วนี่ก็เป็นความโลภแล้ว ไม่ต้องเป็นร้อยไม่ต้องเป็นพัน เพราะนั้นความโลภนั้นอยู่ที่เจตนาที่จะ เอาทรัพย์สินเงินทองของคนอื่นที่เขาไม่ได้ให้ ด้วยอาการ นะ ลักขโมยจี้ปล้นคดโกงเขา อย่างนี้เรียกว่าเป็นความโลภพระพุทธเจ้านะตรัสไว้ว่า ไม่ให้เรามีความโลภเพราะความโลภเกิดขึ้นที่ไหน ที่นั่นจะมีแต่เรื่องเดือดร้อนเกิดขึ้น ให้เรา ลดเลิกละความโลภให้ได้ แล้วชีวิตของเราก็จะมีความสุข จะพบจากความเจริญตัวเราจะไม่เดือดร้อน คนอื่นก็จะไม่เดือดร้อนเพราะฉะนั้น ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายคงจะเข้าใจธรรมะเป็นอย่างดีว่าความโลภหรือความไม่โลภนั้นเป็นอย่างไร ขอเจริญพร